มองไม่เห็น เลยลูกคอเลย มันมองไม่เห็นเออ
ป้าหนูอยากจะ
พอปะที่กิจเช็คแต่ป้าหาตัวเขียนอยู่ ก็จะจับมันมาตี
อยู่
นี่ตู่นั่น เขียนไม่ดูเวลาเวลาคนเช็คติดตาม
ที่มันเขียน
พอถึงเท้าเกิดเอาเขียนมา
เอ้ ยเอ้ยเขียน เอาเขียนเขียน โอ้ย
แลดูรักกัน
น้องน้องก็ น้องเหมือนหนัง แล้วก็หันหลังก็
เออนี่แหละ
ว่าหน้าหันหน้าหาคนเขียน
เอาเหรอ เออคือของมัน
คน
ไปนะครับ เขาพาลูกไปไหนก็ไม่รู้ครับ ร้อนครับลองพาลูกเดินหน่อย นะครับ นี่เมื่อกี้อยู่ในห้องนะครับ ดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูรักกัน อืม
นั่งเข้าไม่มีคนแล้วไปนั่งไงกับมึงไง
เราเข้าบ้านแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ